การตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย กองความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนนาหนังพัฒนศึกษา ได้รับการจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยได้รับการยกฐานะจากโรงเรียนสาขา โรงเรียนชุมพลโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เปิดเป็นโรงเรียนสาขาเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยนายจงรัก พุทธิวงศ์ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำแนกตามตำแหน่งดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ตำแหน่ง รองผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ผู้สอน ข้าราชการครู สิบแปด ตำแหน่ง สาม เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง ตำแหน่ง สี่ ครูขาดแคลน หนึ่ง ตำแหน่ง ห้า พนักงานราชการ หนึ่ง ตำแหน่ง หก ครูอัตราจ้าง สาม ตำแหน่ง และ เจ็ด นักการภารโรง หนึ่ง ตำแหน่ง รวมทั้งสิ้นมีบุคลากรจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เก้าสิบสาม คน รวมทั้งสิ้นมีนักเรียน สองร้อยแปดสิบหก คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์ศิรินยาสุวัฒน์ ผู้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนนาหนังพัฒนศึกษา โดยโรงเรียนนาหนังพัฒนศึกษา ได้จัดรูปแบบสถานศึกษาปลอดภัย วิถีชีวิตนพส โดยใช้วงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ พี การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ดี การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซี การจัดการกับอารมณ์และความเครียด เอ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ทำให้เกิดมาตรการ สาม ป หนึ่ง การป้องกัน สอง การปลูกฝัง สาม การปราบปราม โรงเรียนได้นำมาใช้กับครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาภายในองค์กร จึงทำให้โรงเรียนนาหนังพัฒนศึกษา เป็นโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีสนามพลังบวก ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีบอร์ด หรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีการส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ หลายรูปแบบเช่น กิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ที่สอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน เช่น กิจกรรมการสร้างวินัยของลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน วัด และศาสนสถาน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โดยมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีการประกาศให้เห็นได้ชัดเจน มีการระบุวันที่ รายละเอียดในการดำเนินงาน ตามอาคารเรียนต่างๆ ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สอง มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการประชุมวางแผนงาน ดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการระบุรายละเอียดกิจกรรม ระยะเวลาการดำเนินงาน งบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่เห็นชัดเจน สาม มีผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร ผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัย ในแต่ละด้านของสถานศึกษาที่ชัดเจน อาทิเช่น ครูเวรประจำวันในแต่ละวัน สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีคำสั่งหรือหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการ ความปลอดภัยของสถานศึกษาแต่ละฝ่าย พร้อมหน้าที่รับผิดชอบที่ชัดเจน ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โดยมีเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งสามด้าน ด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย ด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน และมีมาตรการความปลอดภัยที่เหมาะสมกับสถานศึกษา หก บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนที่กำหนด มีการอบรมบุคลากรทุกระดับ คือ ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน คิดเป็นจำนวนร้อยละร้อยของจำนวนบุคลากรทั้งหมด ให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัยของสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา เช่น การปั๊มหัวใจ ช่วยเหลือคนบาดเจ็บหกล้ม บาดแผลจากการทะเลาะวิวาท และผายปอดช่วยชีวิต แปด มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในสถานที่อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพ คือ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ และกิจกรรม Big Cleaning Day เก้า มีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีการดูแลสำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นประจำสม่ำเสมอ ตามแบบสำรวจ หรือแบบตรวจ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รายงานสรุปผลไปปรับปรุงแก้ไขอย่างชัดเจนและครบถ้วน สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ Safeguard ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในจุดอันตรายทุกพื้นที่อย่างครบถ้วน มีการจัดเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยสวยงาม มีการตรวจเช็ค บำรุงรักษา ตรวจสอบสภาพอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อประสิทธิภาพในการดำเนินการ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีการติดตั้งสวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ การต่อสายดิน ป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสม และมีความถูกต้อง ครอบคลุมทั้งหมดในสถานศึกษา สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นต้น รวมทั้งมีการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยติดตั้งถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีแผนป้องกันอัคคีภัยและระงับอัคคีภัย เพื่อเป็นแนวทางให้บุคลากรในโรงเรียนได้ปฏิบัติอย่างปลอดภัย โดยใช้แผนป้องกันอัคคีภัยและระงับอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้น ซึ่งในการจัดทำแผนได้ยึดตามมาตรการ สาม ป คือ หนึ่ง การป้องกัน สอง การปลูกฝัง และ สาม การปราบปราม สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โดยวิทยากรจากกลุ่มงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จากองค์การบริหารส่วนตำบลนาหนัง ให้กับบุคลากรของสถานศึกษา มีจำนวนอย่างน้อยร้อยละห้าสิบขึ้นไปของบุคลากรทั้งหมด สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกอพยพหนีไฟในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี ให้กับบุคลากรทุกคนได้ฝึกปฏิบัติและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ สิบหก มีการฝึกซ้อมตามข้อ สิบห้า โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในองค์การบริหารส่วนตำบลนาหนังที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอนและฝึกซ้อม สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน สถานศึกษามีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครบทุกรายการ รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนในการให้ความช่วยเหลือดูแลและประสานงานต่อหน่วยงานสาธารณสุข สิบแปด มีมาตรการป้องกันโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา สถานศึกษามีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อกับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษาในหลายรูปแบบ สิบเก้า มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนที่เพียงพอ มีการจัดห้องแยกชายหญิงและอ่างล้างมือจำนวนเพียงพอต่อนักเรียน และตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม สถานศึกษามีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดและถูกสุขลักษณะเพียงพอต่อนักเรียนและบุคลากรตามเกณฑ์ที่กำหนด ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมโดยเพียงพอและถูกสุขลักษณะ ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศที่ดี มีระดับความดังของเสียงที่เหมาะสม สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมปลอดภัยในสถานศึกษาครบและครอบคลุมทุกพื้นที่ ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย สถานศึกษามีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับการจัดเก็บ มีฉลากกำกับใช้สารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข สถานศึกษามีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงพิจารณาแก้ไขครบถ้วนทุกเรื่อง ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม สถานศึกษามีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ สถิติการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และสรุปผลรายงานประจำปี และนำผลไปวิเคราะห์สรุปจริง เพื่อนำไปวางแผนป้องกันให้เหมาะสม ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมอย่างชัดเจน เช่น สนับสนุนด้านกีฬา ดนตรี และส่งผลงานการประกวดด้านความปลอดภัย ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร เพื่อใช้ในการค้นคว้าให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเหมาะสม ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง ใบอนุญาตขับรถ เป็นต้น สำหรับนักเรียนในสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนมีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง ใบอนุญาตขับรถ เป็นต้น โดยทางโรงเรียนมีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางร่วมกับหน่วยงานทางราชการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมมือด้านความปลอดภัยสำหรับนักเรียนในสถานศึกษา ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมดำเนินการที่หลากหลาย อาทิเช่น การประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมหน่วยงานสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ที่ให้ความรู้ด้านความปลอดภัย โดยมีการประเมินผล สรุปผลงานร่วมกัน เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขปัญหาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงาน สามสิบ มีการจัดตั้งชมรมและจัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน โดยมีกิจกรรมดำเนินการ และได้มีการประเมินผล เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพ อาทิเช่น แกนนำชุมชนผู้คุ้มครองผู้บริโภค อย.น้อย คณะกรรมการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ขอขอบคุณคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ส่วนราชการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ